สวดมนต์ข้ามปี ถึงแม้จะผ่านมาแล้ว แต่บทสวดมนต์เล่มนี้นะคะ มีประโยชน์เสมอสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ชอบในการสวดมนต์นะคะทำไมจะต้องสวดมนต์ครู คุณเคยอ่านหนังสือเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดไหมคะ หรือระบบของควอนตัมไหมควอนตัมคือพลังงานสั่นสะเทือนทำไมต้องมีพลังงานสั่นสะเทือนครูนะคะ ในวิทยาศาสตร์ถ้าใครศึกษาในเรื่องของฟิสิกส์นะคะฟิสิกส์ในเรื่องของควอนตัมในเรื่องของแรงกดพลังงาน จะรู้ว่าตัวเราเนี่ยเป็นอะตอมเป็นสิ่งที่มีการเชื่อมต่อกันด้วยพลังงานกระแสไฟฟ้า โดยเฉพาะสมอง แล้วก็ในทุกๆส่วนของร่างกาย สมองจะมีพลังงานกระแสไฟฟ้าสถิตอยู่ เวลาเราคิดอะไรจะเชื่อมต่อกัน ถ้าเราคิดลบจะเชื่อมต่อกับลบเป็นกลุ่มกันจากก้อนขึ้นมา คิดอะไรซ้ำๆเป็นไงคะ สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นกับเรา เราเรียกว่ากฎแรงดึงดูดนะคะ หนังสือ The Secret หนังสือ The ในส่วนของแรงดึงดูดของแจ็คแคนฟิลด์นั่นนู่นนี่ หรือว่าจะมีสายที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของ How to ต่างๆ ในเรื่องของการพัฒนาตัวเอง ถูกไหมในเรื่องของหลัก NLP ในเรื่องของศาสตร์ของสมองเนี่ยจะเป็นสายเดียวกันหมดเลย ก็คือพลังงานของเรา หรือว่าเราอยู่ด้วยพลังงาน เราคิดอะไรเราจะได้แบบนั้น เราเชื่ออะไรชีวิตเราจะเป็นแบบนั้นดิอะแล้วเกี่ยวอะไรกับสวดมนต์ครู สวดมนต์คือการ เขาเรียกว่าการเปลี่ยนพลังงานสั่นสะเทือน สั่นสะเทือนคืออะไร ถ้าเราดูในกฎของควอนตัมร่างกายของเราอ่ะจะมีตัวเรา แล้วก็จะมีพลังงานแสงออร่าออกคำว่าแสงออร่าคือพลังงานที่ควบคุมเราอยู่ หรือว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นจากตัวเรา คือมันเหมือนเปล่งประกายเหมือนคุณเห็นหิ่งห้อยไหมเวลาเขามีแสงอ่ะเขาจะเห็นนั่นแหละค่ะ พลังงานสั่นสะเทือนของสวดมนต์คืออะไร แปลว่าถ้าเราแบบอธิบายแบบเข้าใจง่ายๆแบบไหนครู เมื่อก่อนครูไม่ค่อยสวดมนต์จะแบบทางสายวิทยาศาสตร์จ๋าไงจริง ๆ เลย แล้วก็ไม่เชื่ออะไรที่มันไม่ใช่ตรรกะอันนี้ขนาดเล่มเล็กๆนะคะสวดมนต์ก็จะมีบอกให้เยอะวิธีการสวดมนต์คืออะไร เขาบอกว่าจะมีรูปในหลวงด้วยนะคะ พระองค์ท่านอยู่ตรงนี้เห็นไหมชัดเลยนะคะ ชัดแจ๋วเลยนะคะ พระองค์ท่านเอาไปใส่กรอบได้นะได้ แล้วก็การสั่นสะเทือนของตรงนี้คือเขาเรียกว่าอะไรจะมีบทสวดเยอะ บทสวดแต่ละบทสวดจะมีส่วนเกี่ยวข้องต่อเนื่องนะคะ กับตัวเราอยู่เสมอ จะทำให้พลังงานสั่นสะเทือนของเราแก้ไขพลังงานด้านข้าง ง่ายๆก็คือว่าตัวเราทำอะไรเราจะได้รับผลอย่างนั้น เราสวดมนต์แปลว่าเราจะเปลี่ยนพลังงานข้างนอกให้ดีไปตามจิตของเรา เวลาเราสวดมนต์จิตของเราจะดี จิตของเราจะสว่าง ตรงนี้ค่ะ สมมติเราเขาอยู่ตรงนี้ใช่ปะสมมตินะสมมติ ถ้าจิตของเราอยู่ตรงนี้เวลาเราสวดมนต์จิตของเราจะสั่นสะเทือนออกไป คือแปลว่ามีแสงออกไปพลังงานสั่นสะเทือนดีสวดมนต์สวดมนต์แต่ตอนไหนที่เราโกรธ แบบโกรธพุ่งสูงปี๊ดพีคมากพีคมาก <laughs> สิ่งที่ส่งออกไปก็คือพลังงานโกรธเราก็จะดึงดูดคนโกรธสิ่งดีสิ่งไม่ดีเข้ามาเหตุการณ์ที่มีปัญหาต่างๆมันจะดึงดูดเข้ามามันเหมือนมุมแมลงแปลว่าถ้าเราสวดมนต์เราก็จะสั่นสะเทือนออกไปในทางที่ดีแปลว่าสิ่งที่เราจะเข้ามาก็คือสิ่งที่ดีคุณเห็นปะแต่ถ้าเราโกรธเห็นไหมเราก็สั่นสะเทือนออกไปในความพลังงานความโกรธแปลว่าในชีวิตเราก็จะเจอแต่ผู้คนไม่ดีเพื่อนร่วมงานไม่ดีความคิดไม่ดีปัญหาต่างๆมากมายประดังเข้ามาเพราะเราส่งพลังงานอะไรออกไป เราจะได้แบบนั้นเสมอ นี่คือเราเรียกว่ากฎมุมแมลงหรือว่ากฎแรงดึงดูดไปอ่านได้นะคะ จะมีขายเหมือนกัน เดี๋ยวครูเอามาขายให้หนังสือเยอะเลยนะคะ แต่คุณต้องตามไลฟ์ในแต่ละวันโอเคนะ วันนี้สวดมนต์ไปก่อน สวดมนต์ข้ามปี ข้ามปีมาแล้วก็สวดได้ สวดได้ตลอดทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ในตะกร้าไหนจ้าอยู่ในตะกร้าที่ 24 นะคะ คุณสวดมนต์ข้ามปีนะคะ อยู่ในตะกร้านะคะ ซื้อได้ค่ะตรงนี้นะ